ดีนะเมื่อคืนนี้ก็นอนผมสบายรู้สึกแล้วปกติพอผมนั่งเนี่ยมันจะปวดอะไรเงี้ยแล้วก็เบาลงเยอะนะ มันรู้นะมันรู้ด้วยตัวเราเองแล้วดูหลวงตาแกเนี่ยแกเดินมาแกหน้าผ่องใสเลยมั้ย
หลวงตาไหนฮะ
หลวงตาที่องค์ที่ถือไม้เท้าอ่ะ
อ่า
แล้วมาทำไมแกหน้าผ่องใสนะทีแรกแกเดินแบบ ไงแบบเหมือนคนแบบ ไม่เต็มร้อยอ่ะมันก็มีความทุกข์อยู่แล้วใช่ป่ะ
อ่า อ่าฮะ
พอมาก็บอกมันดีมากเลย หน้าแกใสนะเห็นว่าเมื่อกี้เดินเดินมาเมื่อกี้หน้าแกใสเลยนะ
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
อ๋อศาสตร์พวกนี้นะผมเชื่อ เรื่องของคือหนึ่งก็มีศรัทธาความเชื่อ
อืม
ศรัทธาเสร็จปุ๊บเราปล่อยใจตามไปอย่างพ่อบอกเลยต้องเป็นอย่างนั้นไม่ใช่เราไปต้านก็ไม่ได้เพราะเราขึ้นรับไม่ได้ใช่ไหมพอขึ้นรับไม่ได้มันก็จบเลย
อืม อืม อ่า
มันก็ยันกันใช่ป่ะ
ใช่
ขวางกัน
อ๋อสาธุครับ
ขอบคุณมากโยมนะนี้เพราะว่าซื้อเนี่ยก็เนี่ยผมเนี่ยขาผมหักนะผมรักษาอยู่โรงพยาบาลเลิศสิน12 11 เดือน ปี42มั้ง11 เดือนโยมใช่ไหม11 เดือนผ่า2 เที่ยว3 เที่ยวไม่ติดอ่ะ ไปหาพ่อยาวัดตะเคียนอ่ะไอ้หาไม่รู้เรื่องราหูมันเข้ามึง รับราหูหน่อยปล่อยปลานิดนึง เคาะ3 วันเอง ผมเดินได้เลยนะ
อืม
ปี42อ่ะอ้าวโยมผมถึงเชื่อโอ้โหเรารักษาโรงพยาบาลเลิศศิลป์นี่สุดยอดเรื่องกระดูกนะ
อืม
แต่ไม่ติดมันติดเชื้ออยู่งั้นนะกระดูกไม่งอกไงก็ไม่งอกติดกันทั้งนมทั้งแคลเซียมเสริมทั้งอะไรกินทุกอย่าง11 เดือน
อืม
แต่ผมหาพ่อแย้มปลายปี43ไม่ปลายปี42ต้นปี 43วันที่30 12เดินได้เลยอ่ะ
หลวงพ่อ อืม อืม
<laughs> ผมถึงเชื่อไง
อ๋อ
โอ้โหหาเรา
หลวงพ่อท่านทำยังไงครับ
ท่านเคาะท่านเป่าน้ำ ท่านให้ปล่อยปลาถวายทั้งทาน แล้วก็พระหูก็ไม่มีแล้วถวายทั้งทานเดียวแล้วก็อุทิศเจ้ากรรมนายเวร
ตอนนั้นพระอาจารย์บวชหรือยัง
จะไม่บวชครับปี 42ผมบวชปี46
อ๋อ อืม
คิดดูเดี๋ยว พอท่านเคาะ3 วันอ้าวลองเดินเถอะ
เคาะยังไงครับ
เคาะไม้เคาะที่ไม้แล้วก็น้ำมันน้ำมันของท่าน
เคาะไม้เคาะที่ไม้ไม่ได้เคาะที่ตัวเรา
ไม้ อะ ไม่ได้ค่าดู
ว้าว
แล้วน้ำมันพ่น แล้วไม่รู้ไปด้วย
พ่นใส่ไม้
พ่น
เอาพ่นที่ขาเนี่ยตรงนี้หักเนี่ยก็ได้ข้างนี้ข้างขวาเนี่ย
อ๋อนึกว่าใส่ไม้ <laughs> ก็นึกว่าใส่
อ่า
ไม่ได้ถูกตัวผมเลยนะ
อ๋อ
ไอ้เอาเดินเอาลองเดินได้ถ้าดุนะพอแย้มมันตะเคียนอ่ะ
อยู่จังหวัดอะไรครับ
ท่านนนทบุรี
อ๋อ
ดูห่าไม่รู้เรื่องราหูมันเข้า
อ๋อพอแย้ม
ผมก็ต้องรับไม่รับมันรับหาไงไม่หายแล้วผมยังถามพ่อแล้วถ้าหากออกอ่ะต้องรับเขาไหมครับก็ต้องส่งเขาไหมไอ้ห่าเดี๋ยวเขาไปเองแหละ <laughs> ท่านตลกนะดุด้วยแล้วตลกด้วย
พยานตะกรุดคอหมาใช่ไหม
ใจดี ใช่นั่นแหละ
อ่
อาบน้ำ
โอ้ย
า
เพ็ญจันทร์
ผมเชื่อไงโอ้โหหาเรารักษาโรงพยาบาล11 เดือนไม่ติดแล้วเซนนี่สุดยอดเรื่องกระดูกนะ
ในใจทำงานแบบโอมาสาภายในเอาผู้เสพที่จนงคงเสียจนายภาษาดีจริงกำลังสิบท่านไม่ใช่กำจัดมหาบาทพระสิกามาสิงสวยหอนสิงห์รา62มาช่วยกันรักษาพระโสเยไม่ใช่ป้องกันพระการตัวกล้าร้ายกาจหนักหนาศัตรูมาที่ไหนบาลัยที่นั่นศัตรูมีมาที่ไหน